BM 420i กับ M4 แท้ๆ ได้ไปซิ่งมันติดเท้าแน่นอน สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก Garage 888 นะครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่ามี BM ไหม มีรถหล่อๆ ซิ่งๆไหม วันนี้จัดมาให้แล้วครับ 2 คันนี้ BM 420i กับ M4 แท้ๆ ผมบอกเลยว่าโคตรแรง 2 คันนี้ได้ไปซิ่งมันติดเท้าแน่นอนไปดูกัน คันแรกนะครับ BM 420i คันนี้ปี 15 ไมล์แสนนิดๆ แต่ข้อดีคันนี้เนี่ย จูนมา stage 1แล้ว แรงมาก 200 กว่าม้า ขับกำลังพอดี ในเมืองนอกเมืองซิ่งพอดี ที่สำคัญมีท่อ Akrapovic ทำมาประมาณ 200,000 ภายในแดงด้วยไปดูข้างในกัน 420i คันนี้นะครับ ปี 2015 ไมล์แสนกว่าๆแต่ที่ผมชอบเนี่ย คือภายในแดงตัวปีเก่าของ BM เนี่ย มันสวยมันหรู แล้วก็ซิ่งนะครับ คันนี้มีท่ออาคามาให้ด้วย มีท่อ Akrapovic มาให้ด้วยนะครับ มีวาล์วเปิดปิดเสียงได้นะครับ วันไหนอยากซิ่งเปิดเสียงดัง ๆ ได้ วันไหนที่อยากขับออกจากบ้านเงียบๆแอบหนีออกจากบ้านก็ปิดวาล์วได้นะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอใหญ่แล้วนะครับ มีบลูทูธ มี map นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วย ปรับโหมดการขับขี่ได้ มี paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วย ผมว่ารถไซส์นี้ราคาเท่านี้โคตรคุ้มครับ เป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่า 420i คันนี้หล่อมาก ราคา 1,350,000 บาทเท่านั้น ได้แรงม้าขนาดนี้ ความหล่อขนาดนี้ผมบอกเลยว่าสาวกรี๊ดคุ้มมาก ไปดู M4 กัน มาครับ คันนี้ไฮไลท์ ขวัญใจคันโปรดของผมเอง ขับมันมาก ขับสนุกมาก M4 ปี 2017 ครับ คันนี้วิ่งแค่ 30,000 โลเท่านั้น ที่สุดของความแรงแล้วครับสำหรับ BM มาดูเครื่องกับข้างในกัน ตามมาดู มาครับ คันนี้ M4 คันโปรดของผมเอง ปี 2017 นะครับ คันนี้วิ่งแค่ 30,000 โล แทบไม่ได้ขับเลย เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆ ทำเต็มมาก จูนมา 630 ม้านะครับ ดูห้องเครื่องสวยๆ แบบนี้ ใครได้ไปครอบครองเนี่ย ผมบอกเลยว่าหล่อสุดกรองอากาศเป็นคาร์บอนนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยตกแต่งเป็นคาร์บอน ลิ้นหน้าคาร์บอน diffuser หลังคาร์บอน ท่อ Akrapovic เหมือนกัน แล้วคันนี้นะครับยังเป็นหลังคาคาร์บอนด้วย ผมบอกเลยว่าคันนี้คาร์บอนรอบคัน สุดมากแล้วรถเบาแรง ขับมันมาก ไปดูข้างในกันครับ ว่าข้างในจะสวยขนาดไหน เป็นไงครับ ข้างในสวยมาก คาร์บอนทั้งคันเหมือนกัน เบาะ M Sport สีขาว ภายในขาวตัดคาร์บอน หล่อมากครับคันนี้ ปรับโหมดขับขี่ได้ 4 โหมดนะครับ มี Sport Plus Sport Eco แล้วก็ Comfort นะครับ พวงมาลัย multifunction เหมือนกัน มี Paddle Shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย แต่ข้อดีของเกียร์ M เนี่ย มันเป็นเกียร์ธรรมดาได้ โคตรแรงผมบอกเลยสำหรับ M4 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันหายากมากๆแล้วที่จะเป็นรถแท้ๆ M4 แท้ๆ เครื่องแรงขนาดนี้ ลั่นขนาดนี้ ถ้าคุณชอบอยากได้ไปเก็บไว้เป็นของแรร์ไอเทม คันนี้5 ล้าน 7ครับ ใครอยากได้ 2 คันนี้ ทักเข้ามาช่องทางนี้ได้เลย